ขาขาขา
ไหนเอาไว้กับยาไม่ได้ ไหนเอาไว้วอดก้าไม่ได้อะ
เอา ตายละ ขาสั่นมากอ่ะ
น่ารัก เมื่อวานก็แมววันนี้ก็หมา พรุ่งนี้อะไรอะกวาง
กวางเลยเหรอ
กวาง อย่าให้เล่นนะเดี๋ยวเล่นน้อย คืน
ไม่
คืน
ไม่เอากลับบ้านเนาะวันนี้กลับบ้าน
คืน
มาแล้ว
เธอต้องยืมต่อเราเรายืมแล้ว อันนี้ของใครอ่ะของพี่กิ๊กของพี่ชาย
อ๋อ
พี่ชายซื้อภาระให้
พี่ชายเอาภาระใหญ่หลวงมาให้ มันคือพันธุ์อะไรนะ
หาก่อนไม่เข้าใจเลยมอง อ๋อเจอแล้ว
เดี๋ยวหนูจะไปตัดขนให้มัน
เอ้ย
Prince Prince นี่มัน Prince ตอนเด็กนี่นะ
หรือว่ามันจะยาวแบบนี้จริงเหรอ
อุ้ย
ไม่ได้นะ ไม้อย่างนี้เหมือนไม้กวาด
ทำไมเราไม่ซื้อพันธุ์นี้วะ
นี่ให้มันดูอนาคตของมัน กลายเป็นไม้ถูพื้นที่ลงไปอ่ะ
ไม่เอาตัดขนดีๆดิ
ไม่เอาอย่างนี้นะ
ไม่เด็กก็น่ารักนี้แหละหมา
วัดกาวัดกาวัดกา
ภาระภาระ ใหญ่หลวง ทำอะไรไม่ได้เลยออสการ์เนี่ย เหมือนลูกเลยอ่ะ จอน สโนว์ จะตายแล้วรู้ไหมเนี่ยลูกอ่ะ
อ้าว
โอ้ย
โอ้ย
น้ำหมากินไม่ได้
You're a bastard son.
หมาคนนี้บอกว่าให้มันนอนหงายเยอะๆมันจะดูปะบ้า ไม่รู้เคยได้ยินมาถามดู น้ำหมา ปีก็ช่วงหงายมันก็จะกัดนิดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็จะ
ใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อ ฮะ ใส่เสื้อ มันถอดเสื้อตัวเองค่ะ จอนสโนว์ชื่อน่าเอ็นดูมาก อะไรไม่รู้ อ่ะหันหน้าหน่อยหันหน้าถ่ายรูปหน่อย น่ารักเลยอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
เดินได้ยังเนี่ย
กลัวดูกูนอนแล้วให้มัน
กางเกงหนูอะสกปรกกว่าพื้นอีก
นอนแล้วให้มันเดินบนหลัง
ไม่ได้ซักเลยตั้งแต่ซื้อมา
อย่างงี้มันห้ามซักไง
ตกปะเนี่ยเราอะ
ไม่เป็นโรคไม่เป็นลูก
ทำไมมันบอบบางขนาดนี้วะเนี่ย
มันไม่แข็งแรงเหมือนวอดก้านี่
เออวอดก้าทำโยน
สารหมา
นี่อยากเล่นไหมอยากเล่นไวกิ้งไหม
ดูนะกิ๊ก
เคยไป Six Flags หรือเปล่า
พี่กิ๊กอย่าเพิ่งร้องไห้นะ
กิ๊ก
พี่กิ๊กร้องไห้เหรอ
ไม่สั่น ไม่เห็นสั่นเลยเนาะ จอนสโนว์ you have to be strong you เป็นลูกแบบ bastard อะ you ต้องแข็งแรงอะ
น้ำเหมือนอยู่หัวใจวายแล้ว
อะไรวะอยู่ก็มาแย่งแล้วก็เล่นยา เนี่ยก็ไม่สนใจคนอื่นเขาเลย ในนั้นมีอะไรบ้าง ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง มีหมาอีกตัวไหม
มีตัวไหม ใครก็ได้จับมดให้น้ำ
มันจะมันจะมีเห็บไหมอ่ะ มันจะมีเห็บไหม
ติดเธอไงก่อน
ระวังมีเห็บนะ อยากบินไหม จอนสโนว์
หกสิบคนทำอะไรกันอยู่เงียบ
โอ้เท่มาก
เก็บไม่หมดอะค่ะ
โอเคโอเค
แข็งแรงแข็งแรงหรือเปล่า
สงสารไหม
สะพายกระเป๋าไปสิ น่ารักเลย สะพายกระเป๋าไปสิ
สะพายกระเป๋าไว้ดิ
โอ้ มันจะตัวใหญ่ขึ้นเยอะเปล่า
เดี๋ยวคนเข้าเรียกกูมาด้วย
เข้าวันก้าแหละ
นั่งอย่างนั้นแล้วไงคันเขา
วันก้าก็สาม
ใช่ เขา
วันก้าไม่ถึงด้วย ไม่ถึงสองนิดนิด สอง เอ้ย จอห์นสโนบินค่ะ เออมันดูกลัวแล้วแหละ
ขามันดี
มันกลัวนานแล้ว
มันกลัวมานานแล้วเอง
ขอไปเล่นที่บ้านได้ไหม สลับกัน นะ จอห์นสโนว์ ถ่ายรูปกันไหมจอห์นสโนว์
ได้ถ้านั่งไปแล้วได้นั่งอย่างนั้นเอายอมนะยอมโดนเกาหัวงั้นดูดิ
มีตังค์ด้วยอ่ะ
ดูดิยอมไหมล่ะ
ห้าร้อยยี่สิบ
แต่เราไม่เคยได้รับความไงยังไงวันนี้รวย
นึกว่าตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตาเลยตอนแรกไม่ได้มองเลยอะ
อ๋อที่ยืนตอนแรกอะไม่รู้ว่าเป็นหมาใช่ไหม
ไม่รู้นึกว่าแบบตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย
โธ่
มันยอมใส่แพมเพิร์สด้วยเหรอวันก้าไม่ยอมเลย แล้วมันฉี่ไหมคะ
ต้องแกะดู
เฮ้ยจุ่มรอด
จุลอด
ก็ดีมาก Prince Prince เอาแต่ดีนะเราอะ
หมาเมิน
เฮ้ยถอดเสื้อเหอะมันอึดอัดพี่
จับแก้ผ้าไปกระทั่งหมา
ใช่
โอ้ย
ดูดิขนฟู จริงเหรอ
เอาเสื้อพี่เอมาออก
เฮ้ย ต้องถอดผ้าพันคอก่อนดิ
อ่า
ไม่ต้องใส่แล้วเนาะดูดิดูแต่ดีกว่าตั้งเยอะดู
โคตรฟูอ่ะ
เราต้องแข็งแรงสิ เราต้องเป็นหัวหน้าสิ เข้าใจไหมจอห์นสโนว์
ตั้งใจฟังมากนะ
เราตอบไปแล้ว
จริง เฉาอะน่ะเฉา เราเราก็จะเหนื่อย ไม่รู้จะทำตัวยังไง
นอนนิ่งๆดีกว่าอยู่นิ่งๆดีกว่า
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เขาก็จะนอนด้วยแล้ว
โอ้
อยู่กับพี่กิ้งเท่าไหร่นานนานยังสองเดือนเหรอ
<laughs> เงิบ
สามอาทิตย์ อยู่กับพี่ไหม อยู่กับเราไหม อยู่กับเราไหม ไม่เอาเหรอ น่ารักเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปแล้วดีกว่า กลับบ้านนอนสิ เอามันไปนอนด้วยมารับคืนตอนเย็นนะ
จะแบบ
มันไม่เห่าไม่อะไรเลยอ่ะแบบ ไม่มีเสียงอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะ ใกล้แล้ว เห่าสิลูกถ้าไม่ไปเห่าให้ไม่ไปให้เห่าไม่งั้นไปอยู่บ้านพี่นะ
รีบเห่าเลยอะ
เฉามือ
นี่จอนสโนว์
โอ้
นี่ใครรู้จักไหม นี่ใคร
นี่ใคร
นี่เบบี้เอ็มไง รู้จักเปล่า Master of Dragons Master of Dragons Dragons ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะจอนสโนว์ อีกนิดนึงตายแน่ๆจอนสโนว์เนี่ย เอาจะไปหาแม่แล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเนาะ ไปแล้วนะ โอเคโอเค อ่ะไปไปไป ใครมารับจอนสโนว์ไปหน่อย
โอ้ดูขาดูขาดูขา
เอ๊ะวางกับพื้นไหมอ่ะเอ๊ะ
ลองปล่อยเดินนี่เดินได้เปล่า
เขาไม่ให้วาง
บินลูกไป
บิน ดูความอุ้มอ่ะไม่เหมือน
เอออุ้มแบบทะนุถนอมอะไรอะไรอะไร
อะไรอะไรนะ
พี่อย่าไปทะนุถนอมมัน มันจะโตเป็นแบบ prince ต้องให้โตเป็นแบบไวก้า เขี่ยได้อย่างงี้ ใครถ่ายรูปเปล่าจะกลับแล้ว